สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องรูปร่างเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ ซึ่งแบ่งออกตามลักษณะของการเชื่อมต่อได้ถึง 4 รูปแบบด้วยกัน แต่เครือข่ายที่เราจะมาพูดถึงในที่นี้นั้นก็คือเครือข่ายแบบ Mesh ซึ่งเป็นรูปแบบของการเชื่อมต่อที่เป็นนิยมมากนั่นเองครับ เครือข่ายแบบ Mesh หรือ Mesh Topology เป็นรูปแบบเครือข่ายแบบตาข่าย ที่ใช้ในระบบเครือข่ายบริเวณกว้างแบบไร้สาย และนี่คือรูปแบบของการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบ Mesh ครับ ลักษณะการสื่อสารจะมีการต่อสายหรือการเดินของข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ไปยังคอมพิวเตอร์ตัวอื่นๆทุกตัว ทำให้มีทางเดินข้อมูลหลายเส้นทางและปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่เกิดจากการล้มเหลวของระบบ กล่าวคือ เมื่อมีเส้นทางการเชื่อมต่อของคู่ใดขาดจากกัน การติดต่อสื่อสารระหว่างคู่นั้นก็ยังสามารถติดต่อได้โดยอุปกรณ์จัดเส้นทางหรือเราเตอร์ ซึ่งเราเตอร์จะทำการเชื่อมต่อเส้นทางให้ใหม่โดยอัตโนมัติ แต่ถึงอย่างนั้นเครือข่ายแบบ Mesh ก็จัดว่าเป็นระบบที่มีค่าใช้จ่ายมากกว่าระบบอื่นๆ เพราะต้องใช้สายสื่อสารเป็นจำนวนมาก หากแต่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ทำให้รูปแบบเครือข่ายแบบ Mesh ถูกใช้ในวงกว้างมากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเครือข่ายแบบ Mesh ซึ่งเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เราควรรู้จัก นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายแบบบัส แบบวงแหวน และแบบดาวด้วย